สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผมพี่น้อง นี่เป็นการเผาถ่านครับผมพี่น้อง เผาถ่านไว้ช่วงหน้าฝนครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไป ชมสวนกล้วยครับผม เป็นสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อทั่วแปลงเลยครับผม แปลงนี้เป็นหกร้อยแปดสิบต้นครับผม จะมีจำนวนหกร้อยแปดสิบต้นครับ แปลงนั้นผมตัดหญ้าเมื่อเช้าครับผม ตัดหญ้าเมื่อเช้านี้ว่าจะลง อ่าหญ้าคุ้มอีกครับผม หญ้าคุ้มหญ้าครับผม ตัดบ่ให้มันรกเกินไปนะครับผมยามเวลา เอ่อเฮาฉีดมันจะได้ง่ายครับผม พาพี่น้องมาเบิ่ง กล้วยคือเก่าครับผม อ่ะต้นนี้กำลังออกปีครับผมพี่น้องนี่ นี่ สุดสุดอ่าถือว่าสุด อ่ายอดของต้นกล้วยแล้วครับผม ก็จะมีพัด ใบออกเป็นปีเนาะครับเนาะ นี่เนาะก็สวยๆงามๆครับผม นี่ เป็นการ ตอนไว้แล้วก็แต่งไว้ครับผม ทั้งตอนทั้งแต่งไว้นะครับผมพี่น้องนี่ ตอนคือตอนทิ้งครับผมพี่น้อง ให้มันตอนทิ้ง อ่าครับผม แต่ว่ามันก็บ่ตายแล้วครับเด้อพี่น้องไอ้นอที่เราตอนไว้ครับผมมันก็จะพุดขึ้นมาใหม่ครับผม อ่าพุดขึ้นมาแล้วเขาก็จะมา อ่าจะมาแต่งครับผมพี่น้องจะมาแต่งไว้ ครับผม จะมีอยู่ ประมาณหานอครับผมพี่น้องที่เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เขา อ่าเพื่อเอาออกจำหน่าย ครับผม หรือว่าจะเอาไว้ ปลูก แปลงต่อๆไปครับผม พาพี่น้องมา อ่า มาเบิ่งเนาะครับเนาะวิธีการ อ่าทำกล้วยของผมครับผมเกษตร เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ เฮ็ดหญ้าก็ผมก็มักจะถอนไปเรื่อยๆครับผม อ่าพวกงานข้มเปล่าครับผมพี่น้องนี่ บาดมือก็ แสบ ทำบาดมือเนาะครับเนาะ ส่วนหญ้าข้มเปล่านี่ครับผม ภาพอาจจะมั่วแล้วครับเด้อพี่น้อง กล้องบ่โฟกัสปานใดหรอกครับผมก็เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าเบิ่งสวนกล้วยคือเก่าครับผม อ่า ถือว่าออกปีมาแล้ว ครับผม นี่ออกปีมาแล้วครับผม ก็อยู่ในช่วงระยะเจ็ดเดือนแล้วครับผมพี่น้องในช่วงระยะเจ็ดเดือน อ่าครับผม เพราะว่าผมปลูกมามันก็ตั้ง ตั้งแต่เดือน อ่าปลายเดือนพฤศจิกาเนาะครับเนาะปลายเดือนพฤศจิกา ครับผม ผมก็มานับเริ่มต้นใหม่ก็คือเดือนธันวาครับผม ก็ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วล่ะครับผม อ่า ปีนี้ก็เป็นปีหกแปดครับผม ปีหกแปด อ่ะพาพี่น้องมาชม เมืองครับผม อ่าใบและได้รับแสงแดดก็ถือว่า อ่ามีการพัดใบขึ้นปีครับผมพี่น้อง ต้นกล้วยนี่ อ่าถ้าจะพัดใบนี่ก็ต้องมีมีแสงเนาะครับเนาะ ปัจจัยคือแสงเลยครับผมแสงพระอาทิตย์ อ่า ถ้ามีแต่น้ำก็คือน้ำฝนน้ำยัง อ่ามีการคึมการยังก็มันก็ ก็คงบ่ถอด อ่าใบง่ายเนาะครับเนาะ ในการพัดใบครับผม ต้นกล้วย จะงอกจะเงยได้ก็ต้องมี มีแสงมีน้ำครับผม ปัจจัยร่วมด้วยเนาะครับเนาะ อ่ะเบิ่ง อ่านอครับผม นอที่ผมเลี้ยงไว้ เพื่อจะได้จำหน่าย อ่าใน วันต่อไปครับผม อ่าถือว่าในวันข้างหน้าอาจจะได้จำหน่ายออกครับผมพี่น้อง อ่าถ้าลูกค้าเห็นแล้วก็ ก็โทรเข้ามาสั่งจองผมได้ก่อนได้เด้อครับเด้อพี่น้อง สั่งจองผมได้ก่อนครับผม อ่า ผมจะตัดอยู่ในช่วงเดือน อ่าสิงหาครับผมกลางเดือนกลางเดือนสิงหาประมาณนั้นครับผม เพราะว่าผมจะนับไปแค่ห้าสิบห้าวันเนาะครับเนาะ จะได้ตัดเครือลงครับผม อ่าก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งผลกล้วยน้ำกันครับผม นี่ ก็ถือว่าเป็นการนับไปแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่าตัดปีไปแล้วครับผมนี่ ตัดครึ่งปีครับผมก็จะมีปีหล่นลงมาเนาะครับเนาะ ส่วนของปีครับผม นี่ ส่วนของปีที่ผมตัดครึ่งปีเนาะครับเนาะตัดครึ่งปี จะเห็น อ่ารอยที่มันหล่นลงครับผม อ่าเป็นรอยของปีแล้วครับผมพี่น้องนี่ที่ผมตัดไป อ่า ถ้ามันเงามาลงมาก็บ่เป็นหยังหรอกครับผมพี่น้องเป็น อ่าเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผม เทคนิคในการตัดปีเนาะครับเนาะ ตัดครึ่งปีครับผมพี่น้อง ตัดครึ่งปี นี่ นี่ก็ตัดครึ่งปีครับผมพี่น้องนี่ มันก็จะค่อยพุด พุดเฮียออกไปครับผม นี่ มันก็จะค่อยลดลงไปเนาะครับเนาะในส่วนของ อ่า ในส่วนของพวกอ่า ไอ้เป็นแง่งๆนะครับผมพี่น้องมันก็จะค่อยลดเอ่อค่อย ลดลงไปเองครับผม อ่า นี่ครับผมปล่อยไว้ยาวก็บ่เป็นหยังครับผมพี่น้องนี่ขอเตี้ยเพียง อ่า ในส่วนที่มันเปื่อยเป็นล่าดำ ครับผมมันจะบ่ได้กระทบ เข้าไปวีกล้วยเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่ากำลังเติบโตได้ที่ครับผมพี่น้อง อีกบ่นานเกินรอนะครับผมประมาณ กลางเดือน สิงหาครับผม อาจจะได้ตัดลงให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ในช่วงต่อไปแล้วกันครับผม เอาเป็นว่า อยู่ในขัน ในขันเลี้ยงเครือกล้วยเนาะครับเนาะ นี่ครับผม แต่เห็นมัน อ่าเป็นแบบนี้นะครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยว ผมก็ต้องต้องมาตัด ก้านเครือออกนะครับผมพี่น้องนี่ แล้วว่าจะหักลงก็ได้เนาะครับน้องนี่พี่น้อง เอาเป็นว่าผมจะหักลงกันแล้วกันครับผม เพราะว่ามันจะบ่ได้โดดลูกกล้วยนะครับเนาะพี่น้องเอาง่ายๆครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวเมื่อหนาผมก็จะเอา อ่าตะขอมาตัดออกครับผม เพื่อจะบ่ให้โดนลูกกล้วยเนาะครับเนาะ อ่าครับผม อ่าเครือนี้ผมนับเบิ่งมันมีอยู่หก หก วีครับผมพี่น้องหก วีกับอันเจ็ด วีล่างนี่ครับผม กับเจ็ด วีล่างนี่ครับผม อ่าถ้ามันนับเป็นแปด วีก็คือ วีนี่ครับผมพี่น้องนี่ อาจจะผสมบูรณ์เนาะครับเนาะ นี่เจ็ด วีล่างเขาคือตัวนี้ครับผมพี่น้องนี่อ่าเดี๋ยวผมนับขึ้นมานะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมเจ็ดอยู่ข้างนั่นครับผม นี่ เจ็ดจะอยู่ข้างบนเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ในเจ็ดวิห้าถึงเจ็ดวิประมาณนั้นครับผมพี่น้อง อ่า ก็รวมๆแล้วมัน ได้ประมาณหา หาถึงเจ็ดวีครับผมพี่น้อง อ่าบางที่ก็หกไปเลยครับผมหกถึงเจ็ดวี อ่าก็ว่าได้ก็เนาะครับเนาะพี่น้องตามที่ผมนับมามันก็มีแค่ หกวีเนาะครับเนาะหกวี อ่า ต่ำสุดก็ห้าวิ ตามที่ อ่าค่อนข้างที่จะบ่เห็นนะครับผมพี่น้องห้าวี ตามที่ผมมาเห็นมามีแค่หกวีถึงเจ็ดวีประประมาณนั้นครับผม บ่แม่นว่า เบาอวยเจ้าของเลยครับเด้อพี่น้องแล้วมานับนับกันครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมพี่น้องหกวี เจ็ดวีล่างนี่ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผม อ่า อ่าเจ็ดวีล่าง อ่าเจ็ดวีล่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ผมก็จะได้ตัดแล้วครับผมพี่น้องนี่ จะได้ตัดออกแล้ว อ่าเพราะว่าผมจะเอาไว้แค่หนึ่งคืบ ครับผมจากวีล่างลงมาเนาะครับผม ให้ได้วีล่างให้ได้หนึ่งคืบครับผม ตัดไว้ครึ่งปีก็ได้ครับผมตามลักษณะ ครับผม เพราะว่าล่องล่องผีล่องถูกมากนะครับผมพี่น้องเลยมาบอกให้พี่น้อง ตัดครึ่งปีเบิ่งครับผมพี่น้องตัดครึ่งปีเพื่อ เพื่อจะบ่ได้ เอ่อเกิดผลกระทบตามมาเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัดครึ่งปี ครับผม บอกเป็นเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม กับชาวเกษตรสวนกล้วยเฮาครับผม อ่า กะลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆบ่แม่นว่าจะถูก อ่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมพี่น้องเอาเบิ่งเครื่องนี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมมีเจ็ดวีครับผมนี่ครับผมเจ็ดวีนี่นะครับเนาะ เจ็ดวีนี่ผมจะนับ นับจากล่างขึ้นบนครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมมีอยู่เจ็ดหวีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นเครือที่สมบูรณ์ครับผม เป็นเครือที่สมบูรณ์มากครับผมได้เจ็ดหวี อ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดครับผม เจ็ดหวีเนาะครับเนาะ อ่าครับผมมีเจ็ดหวีอ่าเบื้องลำต้นครับผมพี่น้อง ลักษณะลำต้นเนาะครับเนาะ พี่น้องยังบ่เห็นครับผม อ่ะผมอาจจะซูมไกลๆเนี่ยครับผม ให้พี่น้องได้ชมเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องได้ชม นี่ครับผมลักษณะของต้นกล้วยครับผม ลักษณะของต้นกล้วยแล้วแต่พื้นที่เข้ากันคือกันครับผมพี่น้องแล้วแต่พื้นที่ อ่าสภาพดีน้องเฮาครับผม แล้วแต่พื้นพื้นที่เลยครับผม อ่ะแต่ละต้นครับผม บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับผม เครือใหญ่ เครือใหญ่ผลใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับต้น น้ำครับผมพี่น้องขึ้นอยู่กับต้นน้ำ อ่ะเบิ่งเครือนี้ครับผม ออกใหม่ๆครับผม เครือออกใหม่ๆอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมแต่ไว้ออกยังมาสุดเนาะครับเนาะ ได้หกวีก็ถือว่าโอเคครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผม ได้หกวีอ่ะนี่ครับผมหกวีนี่เด้อ แต่พี่น้องบ่เห็นครับผม อ่ะ หกวีคือตัวนี้ หกวีคือตรงนี้แล้วครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมอ่า หกวีอยู่แล้วครับผมพี่น้องนะ อ่า หกวีหกวีครับผม อืม มันก็จะมีนอมีแหนงขึ้นน้ำครับผมพี่น้องนี่ ในส่วนของ อ่านอเนาะครับเนาะแบบ ขุดออกจำหน่ายได้ครับผมพี่น้องพวกนอแหนงครับผม มันก็จะขึ้นตาม อ่านอ นอลูกเนาะครับเนาะต่อทรงต่อ เป็นนอแหนงครับผมพี่น้องเหมือนเหมือนนอนอใหม่แล้วครับผมพี่น้องนี่เหมือนนอนอใหม่เลย นอกล้วยครับผมลักษณะเดียวกัน มันจะเกิดตามตามกันมาเรื่อยๆครับผม ในสวนของนอ เป็นบอก เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเคล็ดลับเล็กน้อยครับผมสำหรับ คนอยากปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ ตรงนี้รูดมาแล้วเอาทิ้งได้ครับผมทิ้งได้ เป็นส่วนของกาบ หวีเนาะครับเนาะเป็นส่วนกาบหวีมานับเครือนี้ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผม หกแล้วหกแล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดหวีนี่ครับผม เจ็ดหวีนี่ ครับผมอ่ะ นับไหมครับผมนับไหม อ่าผมจะนับข้างบนอันข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนาะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมเจ็ดหวีนี่ครับผมนี่ เจ็ดหวีนี่เนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่เนาะครับเนาะ อ่ะเห็นบ่ครับผมนี่ อ่าก็ถือว่าได้เจ็ดหวีครับผมเจ็ดหวีก็ เป็นหวีที่เศษครับผมพี่น้อง อ่าเป็นขายเป็นกล้วยตกเศษอ่าตกเกตเลยครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยเศษ ขายตกเกตไปครับผม อ่าอาจจะโลละสิบห้าบาทก็ว่าได้ครับผมพี่น้อง โลละสิบห้าบาทก็ว่าได้ อ่าถ้าเป็นราคากลาง คือเป็นกล้วยตก ตกคัดใส่ลงมาเนาะครับเนาะ เป็นกล้วยคัดใส่จะอยู่ราคา อ่าอยู่เล่าๆประมาณยี่สิบครับผมพี่น้องเล่าๆยี่สิบ อ่าถ้ากล้วยคัดใส่ไปเลยนะครับผมกล้วยคัดใส่ เป็นกล้วยคัดขึ้นหาง จะเป็นอ่าสามโลครับครับผมเป็นวีสามโลนะครับเนาะ จะอยู่เล่าๆโลละยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทครับผม ทางบ้านผม อ่าผม อ่า คือว่าต้องตั้งราคาไว้ตรงนี้เลยครับผมพี่น้อง ตั้งราคาไว้หน้าสวนเลยครับผม สำหรับ ราคาหน้าสวนเนาะครับเนาะรับหน้าสวน แม่ค้าทางอื่นทางไกลมารับหน้าสวนก็ โลละยี่สิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าเอ้ยโลละยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบครับผมพี่น้องจะอยู่ละเล่านี่เนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วแต่ อ่าทางเจ้าของสวนจะตั้งราคาไว้ครับผม ตั้งราคาไว้ อ่ะ มาชมมึงเครือนี้ครับผมมึงเครือนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผม มีหกหวีเนาะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผม มีหกหวีอ่าอยู่ละเล่านี่ครับผมพี่น้อง อ่ะเบิ้งลักษณะต้นกล้วยครับผมพี่น้อง เบิ้งลักษณะต้นกล้วยครับผม นะ ก็เพื่อเป็นการเยี่ยมชมทางสวนเนาะครับเนาะเพื่อไปปรับ อ่าปรับปรุงใส่ครับผมพี่น้อง จากทางสวนเอง อ่ะไปเบิ่งเครือนี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะเจ็ดหวีครับผมพี่น้อง มีอยู่เจ็ดหวี อ่าเจ็ดหวีครับผมเบื้องลำต้นครับผม ถือว่าสั่ง สั่งความสมบูรณ์มา อ่าถือว่าการร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ครับผมพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ นี่ไม่คำผมคำไป ครับผม ลักษณะไม่คำเนาะครับเนาะเบิ้ง ครับผม มันจะมีช่องว่างครับผมพี่น้องมีช่องว่างระหว่างเครือนะครับผม ให้พี่น้องสอดขึ้นไปข้างบนเลยครับผมพี่น้อง สอดไปตรงที่มันว่างครับผมพี่น้อง อ่า แต่ละเครือมันจะบ่เหมือนกันหรอกครับผมพี่น้องบางที่มันก็ ไปทางขวาไปทางซ้ายมันเนาะ มันนั่น อ่า ทิศทางมันไปจังสันนะครับผมพี่น้อง ให้เราเลือก ที่จะเสียบไม้ขึ้นไปค้ำครับผมพี่น้องแต่ละแต่ละต้นแต่ละเครือมัน นี่ครับผม มันบ่งบอกให้เลยให้ไว้แล้วครับผม เบิ่งเครือนี่ ครับผม นี่ผมก็สอดไปทางขวาครับผมเครือนั้นไปสอดไปทางซ้าย สอดไปทางซ้ายก็ถือว่า ขัดขัดช่วงอันระหว่างงามของการกล้วยพอดีครับผมพี่น้อง เบิ่งเครือนี้ครับผม เพราะว่าเครือมันจะไปทางซ้ายเนาะครับเนาะเครือมันจะ อ่าเบี่ยงไปทางซ้ายครับผมมันแล้วแต่ทิศทางของเครือครับผม แล้วแต่ทิศทางของเครือ ไม่อยู่ด้านขวา อ่า เครือจะอยู่ด้านซ้ายก็มีครับผมพี่น้องตรงนี้ให้พี่น้อง สังเกตเบื้องดีๆครับผมนี่เบื้องเครือนี้ครับผม นี่เครือมันจะไปด้านซ้ายเนาะครับเนาะ อ่าไม่เฮาไม่ข้ามเฮาจะไปอยู่ทางขวาทางขวาครับผม มาเบิ่งเครือที่มัน ไปด้านขวาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมพา เบิ่งเครือไปมันมันไปด้านขวา มันมีเครือไปด้านขวาครับผมพี่น้องคือเครือนี่ ครับผม เครือนี้มันจะไปด้านขวาเนาะครับเนาะ เฮาเสียไปขึ้นเมื่อมันจะมีช่องว่างเลยครับผมระหว่างเครือ ให้สอดตรงนั้นเลยครับผม สอดตรงนั้นเลย เพราะว่าทิศทางของเครือกล้วย มันไปได้สองทิศทางครับผมพี่น้องมันจะไปเบี่ยงเบี่ยงไปด้านขวาเบี่ยงไปด้านซ้ายประมาณนี้ครับผม ในการโยกของ ของต้นกล้วยครับผม ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มันนี่แหละครับผมมันเป็น อ่ายังมันเป็นอย่างที่บ่ตายตัวนะครับผมพี่น้อง กับการค้ำกล้วยครับผม นี่ เครือนี้มันก็ไปทางซ้ายเฮาก็มาค้ำไม้ทางขวาครับผมพี่น้อง มันจะมีงามระหว่างงามครับผม ระหว่างงามเหมือนเหมือนงามนิ้วมือเฮาเลยครับผมพี่น้องเหมือนงามนิ้วมือเฮาเลย สังเกตง่ายๆครับผมในการค้ำกล้วยครับผม มันจะมีช่องว่าง ระหว่างเครือให้เสียบขึ้นเมื่อครับผม ในการค้ำกล้วยเนาะครับเนาะ อ่ะ นี่เป็นแปลงที่ผมพักไว้ครับผมเดี๋ยวนอน แปลงพักนาดินไว้ครับผม เพื่อ ปลูกในช่วงต่อไปครับผม เหมือนฝนจะมาแล้วครับผมพี่น้องฝนจะมาอยู่ เพราะว่า อ่าเป็น งีบๆแล้วครับผม ตกงีบๆแล้ว อ่าผมก็จะมาเอางัวขึ้นเมื่อครับผม งัวขึ้นเมื่อ ผูกงัวไว้สองตัวครับผม งัวไว้สองตัว ผูกล่ามไว้ ครับผม นี่ ตรงนี้ผมก็ปลูกเบิดนะครับผมพี่น้องนี่ปลูกเบิดเลย รวมๆแล้วมันเจ็ดไร่มันก็ตก นั่นนะครับผม ปลูกไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องแต่เริ่มรวมแล้วมันก็สามพันต้นนะครับเนาะ สามพันต้น ปลูกเบิดทั่วนี่ครับผม ปลูกเบิดทั่วแปลงนั้น หกร้อยแปดสิบต้นแปลงนี้ก็พัน สาม พันสามร้อยกว่าครับผม พันสามร้อยกว่าแล้วก็ แปลงนี้มันพัน พันเจ็ดพันแปดแล้วครับผมพี่น้องนี่ พันเจ็ดพันแปดนะครับผม มันรวมๆแล้วมันก็ตกประมาณสามร้อยอ่าสามพันนะครับผมพี่น้องสามพัน เศษๆนะครับผม ตามที่ปลูก เคยปลูกมาพร้อมกันเลยครับผม เคยปลูกมาพร้อมกันออกสนั่นเลยครับผมพี่น้อง ปลูกกล้วย อ่าตัดออกมือละ สองรถกระบะหนึ่งแล้วครับผมพี่น้องสองรถกระบะ อ่า อ่ะเบิ้ง แปลงนี้ครับผมพี่น้องเบิ้งแปลงนี้ ที่ผมตัดหญ้าเมื่อเช้านี่ครับผม ตัดหญ้าเมื่อเช้ายังบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมเพราะว่า จะขายหญ้าอีกรอบครับผม จะขายหญ้าอีกรอบ ค่อยจะใส่ปุ๋ยนะครับผมค่อยจะใส่ปุ๋ย หมามาหาลักกินไก่ครับผมหมา เอาประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ด้วยดีเสมอมากครับผมสวัสดีครับ